ครับ สวัสดีช่วงบ่ายนะครับผมครับ สำหรับช่วงบ่ายก็จะ มาแก้ ต้นไทรจีนนะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับ ว่าท่านนายกจะ
ตัดล้าง
ตัดล้างกิ่งยังไงนะครับ ผมก็เชิญท่านนายกเลยนะครับ
ครับสวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
เปิดเลยดิ
ดังไหม เร่งเสียงหรือยัง
คุณธรรมดาสวัสดีท่านนายกทีมงานครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เป็นต้นไทรจีน เราได้มาจากนอกในสภาพที่ตั้งกิ่งเมมแบบนี้ซึ่งในอดีตยี่สิบกว่าปีที่แล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับไม้ต้นนี้นำเข้ามาอายุก็เกือบยี่สิบปีแล้วนะฮะ นี่ไม้เนี่ยในอดีตเนี่ยมักจะทำกันกิ่งยาวๆนะ <coughs> แล้วก็มาใบตรงปลาย ใหม่ๆก็จะมีข้างในนะครับแต่พอไม้เนี่ยพออายุเยอะ แล้วใบแน่นนะครับมันจะทิ้งกิ่งข้างในเนี่ยเพราะแล้วเวลาซอยไม้เนี่ยนะครับไม่ได้ซอยเข้า พอนานๆเข้ากิ่งยืดยาวเนี่ยมันจะเสียนะครับมันจะทำให้ข้างในเนี่ย เป็นก้านยาวๆเนี่ยครับนะซึ่งเราจะแก้รูปทรงใหม่หมดเราจะตัด ตัดทดนะครับแล้วก็ตำแหน่งก็ ขาดขาดกันเกินนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะ เคลียร์ตรงไหนออกได้บ้างนะครับตรงนี้ค่อนข้างที่จะแน่นนะ เนี่ยก็จะทำแบบนี้นะครับคือจบยอดแล้ว เวลาไม้พุ่มกว้างเนี่ยมันจะจบยอดยากนะครับก็จะใช้ลักษณะการชูขึ้นแล้วก็ตัดหัวคุมลงมาประมาณนี้นะครับมันไม่สามารถไล่ ให้เห็นเป็นเรือนยอดได้นะครับอันดับแรกเนี่ยที่ต้องแก้คือ เราต้องดูลักษณะโพรงนะกิ่งนี่มันติด มันยาวมันใหญ่มันติดโคนเลยนะครับเดี๋ยวจะตัดนี่ออกเลยให้เปิดเห็นลำเราจะตั้งโครงใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เราต้องดูยอดนะฮะยอดก็อยู่ประมาณแถวนี้นะครับเดี๋ยวมันจะตัดล้างจากข้างล่างขึ้นนะครับ เอาตัดติดนี่เลย ครับถ้ามาช่วยจับกระถางเนี่ย
เอาเครื่อง เดี๋ยวแป๊บนึง
ครับก็จะยาวๆนี้นะครับปลายเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วมันก็ทิ้งไปหมดแล้วเนี่ยนี่คือการตั้ง
วางก่อน วาง
ที่สมัยก่อนนิยมดึงให้ยาวเนี่ยเพื่อเอาจบเร็วนะฮะมีแต่ใบปลายๆนะครับเราจะตัดตรงนี้สั้นลงนะจะทดตามระยะก่อนนะครับ ตรงนี้จะมีตาแตกนะตัดแค่นี้ เอ่อตัดเปิดตรงนี้ก่อน ตัด ตัดด้วนเลย
ตัดผิดโค้ดผิดนี่นะ
อ่า ตัดไปก่อน
เอาเดี๋ยว ดูก่อน
เราจะตัดไล่เปิดก่อนนะครับ ตัดนี้
คุณวีรชาติเยี่ยมเลย คุณ
ครับ เดี๋ยวผมจะตัดไล่หายอดก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาไล่ตรงส่วน ด้านล่างต่อนะครับ
คุณเจน สวัสดีครับท่านนายกและอาจารย์หลอด และสมาชิกสาวๆทุกท่าน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเจนครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านนะครับ เราจะกระชับฟอร์มเข้าไปนะ มาตอนนี้เราถือว่ากิ่งเมมมันใหญ่
ด้วยนะครับจากเจนชมรม
ใหญ่เกินนะครับ พอมันใหญ่เกินแล้วเนี่ย มันจะทำไม้ทำยากนะ
ชมรมมอไซค์
เวลาจะทำฟอร์มต่างๆนะกระชับเข้าเนี่ยมันจะมีปัญหา
ปัตตานีบอนไซเหรอวะที่ว่าบอนไซแล้วเนาะ
อันนี้ตัดออกเลย ตัดออกทุกอัน
จากเจนชมรมบอนไซปัตตานี
สวัสดีครับ คุณเจนเป็นเลขาอุปนายกภาคใต้นะครับ ต้องขอบคุณที่เข้ามาช่วยงานอัตนี้ ท่านเจนนะครับว่ากิ่งมันจะยาวๆนี่นะครับ จับไม้หน่อยจับ นี่เป็นอดีตนะครับ เรามักจะนิยมทำแบบนี้นะ มันจะยาวมากนะครับ พอมันยาวแล้วเนี่ย ตอนมีใบจะดูได้นะฮะ แต่เวลาเราถอดใบออกแล้วเนี่ย มันค่อนข้างที่จะทื่อนะครับ อันนี้ก็ยาวนะ ตัดนี่ก่อน ครับ จะเป็นยาวๆงี้นะ นี่คืออดีตที่เราสร้างไม้กันนะครับ สมัยก่อนจะเป็นทรงอย่างนี้นะ คือยาวๆเลยนะครับ
คุณจรสวัสดีทุกท่านครับ
เราจะตัดลำนี้ออกนะ มันเชิดนะครับ ตัดติดนี่เลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นกันนะคะ คุณจรคนคุณปูภูเก็ต สวัสดีครับท่านนายกและทีมงานบางกอกทุกท่าน
สวัสดีครับ คุณภูภูเก็ตนะฮะ อ่าอันนี้ผมให้ดูนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นสิ่งที่เราสร้างในอดีตนะครับ เราก็มาสานต่อ พอมันถึงปัจจุบันนี้เนี่ย ด้วยระยะเวลาที่ยาวนาน ใหม่ๆมันไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ พอมันใหญ่แล้วมันจะ มันจะดูไม่สวยงามนะครับ แล้วใบเนี่ยมันจะขึ้นลงไปปลายหมด โดยเฉพาะไม้ที่เวลาเราซอยแล้วเราซอยคุมนะ ที่ปัญหานี่เกิด ไม้เป็นลักษณะนี้เนื่องจากชั้นเนี่ยมันถี่เกินนะ พอถี่เกินแล้วเนี่ยเวลาใบมันแน่นนะครับ มันจะบังข้างใน พอข้างในไม่มันมันไม่โดนแดดมันไม่แตก มันก็ทิ้งกิ่งไปเรื่อยๆ แล้วใบมาอยู่ด้านนอกตลอดนะครับ มันทำให้ไม้เนี่ยมันจะยืดยาวขึ้นทุกปี นะ ตัดตรงนี้
คุณคณิตสวัสดีครับท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับ
สิบสอง
สวัสดีครับคุณคณิตครับ
นายประเสริฐให้ใจไปเลยฮะ
หกสิบสองคน
สวัสดี เอฟ ซี บางกอกเก้าเอ่อร้อย
หนึ่งร้อย หนึ่งท่าน
ร้อยหนึ่งท่านแล้วนะคะร้อยสองท่านแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ติดตามชมค่ะ
ตัดไม่ออก
เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ได้แชร์ให้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ
นี่ตัดออก
คุณเลิศบอนไซสามร้อยยอด สวัสดีครับท่านนายกทรายใบแก้ว
ใช่
ใส่ใบแก้วเขาเขียนทรายเนาะตัดแบบนี้ได้ไหมครับ
อืม อ่านให้มันถูก
เอ่อทรายใบแก้ว ถ้าผิวไม้มันยังดูเขียวนะครับ สามารถตัดได้แต่ต้องตัดข้อให้ยาวขึ้นนะ แล้วทรายใบแก้วเนี่ยถ้าจะให้ดีต้องตัด กิ่งเป็นที่มันมีใบนะครับ เอาไว้นะ แล้วเราเบรกปลายไว้เรื่อยๆนะครับ เขาจะค่อยๆแตกภายในออกมานะ ผมก็ตัดไปเยอะนะครับตัด
คุณต๋องบอนไซวิธีการทำสาวไม้จะสวยขึ้น
ครับ อย่าเสียดายนะครับ เวลาเราสร้างไม้แล้วถ้าไม้มีปัญหา ตัดก็ต้องตัดนะครับ แล้วถ้ามันแตกดีอ่านี่ยาวๆนะครับ
อย่าง
มันจะหาความสวยงามไม่ได้นะฮะ
คุณออสสาคร
ต้องกระชับเข้าไว้นะครับ เดี๋ยวจะตัดเสร็จนะ
คุณ
ผมคัดเสร็จเรียบร้อยจะหมุนรอบต้นให้ดูนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะ ถ้าแตกดีๆเนี่ยไม่เกินสามปีมันก็จะสวย สวยกว่าเดิมนะครับ
แม่นบ่
มันบ่ขึ้น ออสสกล
เอาเอาเอามาห่มกันเลย
คุณออสสกลสวัสดีครับคุณ
เดี๋ยวถ่ายให้เขาดู
ฮานาฟีสวัสดีครับท่านนายก อหลอดและทีมงานครับ คุณพานุวัฒน์สวัสดีค่ะสวัสดีตอนบ่ายครับแชร์ให้แล้วนะครับค่ะขอบคุณนะคะ
ภาพเลย
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ร้อยสามสิบหกท่านนะคะ
ตัดตรงนี้ออก
ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ
ตัดนี้ออก
คุณตูนตูน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นกันนะคะ สวัสดี เอฟ ซี บางกอกร้อยสี่ ร้อยห้าสิบท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยวันนี้ เอฟ ซี เข้ามาชมเยอะนะคะ ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ
ตัดสั้น ถ้ามันยาวเกินเราจะตัดกระชับเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวจะดึงกิ่ง พอมันยาวอย่างนี้เวลากิ่งแตกนะครับเราจะดึงให้มันกระชับเข้ามานะดึงเป็นลักษณะยาวๆให้ขนานกับลำมานะครับ เดี๋ยวผมมาเก็บยอดอีกทีนะตัดตรงนี้ออกมันบัง ตัดไปเลย ตัดให้เห็นคอยอด
เป็นการแก้ทรงใหม่นะคะ จากทรงเดิมทรง
อันนี้เราเรียกว่าเป็นการไล่ให้เจอยอดนะครับเวลาเราสร้างไม้เนี่ย เวลาเราไล่จากลำมาแล้วนะครับมันต้องมียอดชัดเจนนะ มันจะทำให้ถ้าเอากิ่งมาติดถ้าไม่ทันก็เอาตามนี้ก่อน ก็ท่านติดตามแล้วเราก็ตัดให้ได้รูปร่างลักษณะนี้ก่อนนะฮะ ให้แตกออกมานะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเข้า เข้ากิ่งเมนต่างๆนะครับเก็บแผลนิดหน่อย พอเราตัดสองอันเนี่ยครับกิ่งที่อยู่ตรงนี้ตัดออกเนี่ยเราจะเห็นลำนะ จริงๆควรกิ่งใหญ่มากนะ เพียงแต่ว่าพอมีกิ่งน้อยเนี่ยมันยื่นออกมาแล้วเนี่ยมันไปบดบังนะครับบดบังความใหญ่ของกิ่งเมนไม้ต้นนี้อายุเยอะนะอยู่กับผมก็จะยี่สิบปีแล้วนะครับ
คุณเจนขอบคุณท่านนายกที่สอนรูปแบบใหม่ๆครับ
ยินดีครับยินดีครับ ก็เรียน เอฟ ซี อย่างนี้นะครับเวลาเราไลฟ์สดเนี่ย ภาพที่ท่านเห็นในไลฟ์สดกับต้นจริงมันมีความแตกต่างกันอย่างมากนะครับ นั้น เอฟ ซี ถ้าถ้ามีเวลาแวะมาเที่ยวชมได้นะครับ ที่บางกอกยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ แล้วก็ไม้รูปทรงใหม่เนี่ยมันจะสร้างจบง่าย เราจะยึดรูปทรงของต้นไม้นั้นๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีกิ่งเยอะๆอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้เป็นทรงบังคับแล้ว เป็นไม้หนึ่งของสามนะครับ แต่ถ้าเป็นไม้ทรงอิสระเนี่ยบางครั้งเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยใช้แค่ยอดกับงา
ขึ้น มันบ่ขึ้น ซึ่ง
แล้วเป็นไม้ข้างเดียวก็สร้างจบได้นะครับ
มันขึ้นแปลมันบ่
ช้างอ่ะคุณมด
หมด
ประมาณนี้
อันนี้เป็นการตัดไล่หาลำนะครับ
ครับครับ
ตัดไล่หาลำหายอดเข้านะ ก็ที่ตัดออกนี่ก็กองใหญ่นะครับ เดี๋ยวให้กล้องเนี่ย
คุณมาร์คดูมึงคุณ
ดูนะ มันจะเป็นยาวๆนะครับ อย่างเงี้ยไม้สร้างยากนะ เวลาจะทำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ลำบากนะ เพราะเนี่ยไม้ เราเราต้องทดแล้วดึงระยะต่างๆให้ได้นะครับ แล้วก็ไม้ที่อยู่ตามกิ่งหน้าๆไม่ต้องใหญ่นะฮะ ประมาณสักนิ้วหนึ่งหรือครึ่งนิ้วเราก็ดึงมาได้นะฮะ ดึงให้มันทำฟอร์ม การที่เรามีกิ่งเมนใหญ่แล้วเรามีเมนน้อยๆนะครับ ดึงออกมานะฮะ มันจะช่วยกิ่งเล็กกิ่งน้อยเนี่ยมันจะช่วยทำมันซอฟต์ขึ้นนะครับ ไม้มันจะดูไม่ดูเทอะทะนะ เมนหลักใหญ่ กิ่งรองก็ใหญ่อย่างนี้เนี่ยไม้มันจะดูแข็งทันทีนะครับ แล้วเวลาถ้าแตกมาใหม่เนี่ยเราควรจะดัดเอี้ยวนะการดัดเอี้ยวไม้ต่างๆเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้ไม้น่าดูยิ่งขึ้นนะครับ
คุณเกตนรงค์ให้ใจไปเลย คุณมดสวัสดีครับท่านนายกและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านครับ นั่งดูกับทีมงานหลายคนที่ร้านน้ำชาหน้าอบตท่าเรือนครศรีครับ
ครับ ไม่ทราบ เอฟ ซี จะดูไหมจะให้เขากิ่งน้อยๆมามาทาบให้ดูนะครับ จะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นในบางมุมนะฮะ
เอากิ่งหยังก็ได้ เอามาถาบ
เอามาให้ถาม เอฟ ซี หน่อย
อ่ะโอเค ให้ภาพบอก
ครับ เอฟ ซี ร้อยห้าสิบเก้าต้น จะดูกิ่งเทียมไหมครับผมจะเอากิ่งมาติดให้เป็น แนวทางนะครับผม เอฟ ซี
สวัสดี
อยากชมหรือเปล่านะครับ ถ้าอยากชมก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ คุณกาญจนา
สวัสดีตอนบ่าย
สวัสดีตอนบ่ายครับ สวัสดีเช่นกันนะครับ ครับ ครับแล้วจะให้ทีมงาน ติดกิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ รู้ทิศทางนะครับผมครับ
ครับจะดูจะได้ดูเราจะได้ดูซอฟต์ขึ้นนะครับเวลาเอากิ่งมีใบหน่อยนะติด ให้ท่านดูไม้จะได้มีชีวิตชีวานะครับ
นี่คือสันพะยา
เพราะว่าวิธีการตัดไม้เนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องดู เราต้องดูสิ่งที่มันขวาง อันนี้แล้วเราขวางความงามนะครับ กิ่งเนี้ย ไม้เนี่ยเวลามันแตกกิ่งออกมานะครับ ต้องใช้กิ่งหลังเท่านั้นนะ ถ้าท่านจะต้องมีเนี่ยเราต้องใช้กิ่งหลังเท่านั้นนะครับ นะอย่าไปเอาข้างหน้านะครับ ถ้าท่านเอาข้างหน้าติดโคนเนี่ย ประการสำคัญคือไม้จากที่มันใหญ่ๆพอมีกิ่งนี้ยื่นออกมานะครับ มันจะดูเล็กทันทีนะ มันจะขาดความ เขาเรียกว่าความดูความปึกบึนนะ ดูความล่ำสันโครงสร้างเนี่ยมันจะถูกตัดเบรกไปด้วยกิ่งที่มันทิ่มหน้าทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาท่านสร้างลักษณะนี้ ยิ่งเป็นทรงซูโม่แล้วนะครับ ควรจะเปิด ถ้าท่านเลี้ยงลำได้ใหญ่นะ เปิดเอาไว้ก่อนนะครับ จังหวะแรกไปอยู่ด้านหลัง จังหวะที่สองอยู่แถวนี้ก็ได้นะครับ ทำไม้ให้กิ่งห่างๆ แล้วใช้รายละเอียดเนี่ยช่วยเอานะครับ
คุณสมบัติชมครับ พระทรงศักดิ์สวัสดีท่านนายกไม่ได้เข้ามาทักทายนานแล้วว่าซั่น
สวัสดีครับ
คุณพัช คุณพัชวัฒน์
คุณ
พระทรงศักดิ์เลย
พระทรงศักดิ์ครับผม
นมัสการนะครับนมัสการหลวงพี่นะฮะ
ผู้ใดก่อน
คุณพัชชัยวัฒน์
ผู้ใด
พัชชัยวัฒน์
นี่วะ
อืม
อ๋อคุณพระโมเมียนตัวนี้พระทรงศักดิ์
บ่ ของเพิ่นบ่ขึ้น
เออว่าท่านขึ้น
ติดตรงนี้
ของเขาไม่ขึ้นอ่ะ
มาตรงนี้
ครับก็เป็นแนวทางนะครับผมครับ ครับไม้ที่ ไม้ก็นานแล้วนะครับผมเป็นไม้ชุดเก่านะครับผมพอดี กิ่งเขา ไม่แตกข้างในนะครับผมพอเราซอย แดดเข้าไม่ถึงก็ทิ้งตาบอดตามาเรื่อยๆนะครับผมครับ ก็จะออกแต่ปลายอย่างเดียวนะครับ
คุณมิก
คุณมุสวยมากครับท่านครับ
มิกมิก คุณมิก
คุณมิก คุณมิกคุณมาร์ท ท่านนายกครับการจัดตั้งชมรมบอนไซ ต้องจดแจ้ง ขึ้นทะเบียนต่อทางสมาคม ไหมครับไม่ครับท่านไหมครับ
ไม่ทราบว่าท่านอยู่ภาคไหนนะครับ เรามีอุปนายกภาคนะครับ ท่านสามารถแจ้งการจัดตั้งชมรมได้เลยนะครับ แล้วทางอุปนายกภาคเนี่ยจะบันทึกเอานะฮะ แล้วก็สมาคมจะรับท่านเป็นสมาชิกนะครับ เวลามีข่าวสารเนี่ยเราจะแจ้งผ่านอุปนายกภาคและทีมงานนะครับ ทางอุปนายกภาคก็จะมีทีมงานนะ มีเลขา มีผู้ช่วยอะไรประมาณนั้นนะครับ
มันเพิ่นต้องมีบัตร
ตามแต่ละภาคนะเรามีครบทุกภาคนะครับ
บัตรประจำตัว
ท่านอยู่ภาคไหนนะครับ
พี่มาร์ทน่าจะอยู่ไอ้อะไรที่เขากินกาแฟนะ
อ๋อ นครศรีธรรมราชนะฮะ
ครับนครศรี
แจ้งท่าน อุปนายกอัมพรหูคงได้เลยนะครับ
อ๋อ นั่งกินน้ำซ่าอยู่เนี่ยเคยกระจำเลยได้ทำนั่น
ว่าแม่นเพิ่นอยากได้บัตรบัตรบ่ใช้
อืม คุณกาญจนาสวยสวยมากมากก็เถอะคุณเจน เป็นเกียรติมากที่ได้ไปเยี่ยมบ้านนายกครับ ไว้มีโอกาสรอบหน้าผมจะพามาเลเซียไปเยี่ยมบ้านท่านนะครับว่าสันครับ
ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับและเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ
คนลงสไลด์ออกแล้วสไลด์เขาเขาหมู
บอนไซบ้านเราเนี่ยนะครับ ผมต้องเรียนตามตรงว่าบอนไซบ้านเรา การสร้างโครงไม้หรือกิ่งไม้ค่อนข้างที่จะละเอียดกว่าหลายประเทศนะฮะ กว่าหลายประเทศนะครับ เพราะนั้นท่านภูมิใจนะว่าบอนไซบ้านเราไม่เป็นรองใครนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นเป็นประเทศที่คนเล่นบอนไซเยอะนะ หลังจากเราจัดตั้งสมาคมแล้วก็ติดต่อมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อนสมาชิกเยอะนะ มีทุกจังหวัดนะครับในประเทศไทย
ครับ ก็ขอเรียน เอฟ ซี นะครับว่าถ้าเราได้โครงสร้างอย่างนี้แล้วนะครับผมครับต่อไปก็ไม้ก็จะรอไม่นานนะครับ เพราะว่าขั้นตอนเขาให้มาหมดแล้วนะครับ เพียงแค่เรารอรายละเอียดเขานะครับ ก็จะจบใช้เวลาไม่นานนะครับผมครับ
ถ้าเราไม่ทำวันนี้ ถ้าเราไม่ตัดเขาอะนะครับ แล้วเราเลี้ยงไปเรื่อยๆสิบปีนะ ไม้มันก็จะโทรมขึ้นนะครับ แล้วก็จะความสวยงามก็จะหดหายไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นไม้ที่ท่านมีอยู่ อันนี้ถือว่าโครงสร้างดีนะครับ ตัดสินใจตัดทิ้งนะ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ใหญ่แค่ไหนก็ต้องตัดทิ้งนะ ถ้าเขาไม่อยู่ในจุดตำแหน่งที่สวยงามก็ต้องตัดออกนะครับ
ครับไม้ที่ไล่ยอดได้สวยก็จะประมาณนี้นะครับผมเราไล่ไปจนสุดยอดนะครับผมโคนท้ายปลายเรียวนะครับผมครับยอดก็ลักษณะเหมือนกันนะครับผมครับเราเปิดขึ้นไปบางทีเคยเห็นแต่พอเราขึ้นไปข้างบนเขาก็ดัดแล้วก็รอเขาให้แตกหัวแล้วก็ซอยคุมเอานะครับครับ อย่างที่ท่านนายกตั้งนี่ก็คือเราไล่ตั้งแต่โคนไปจนถึงยอดเลยนะครับผมครับก็จะได้โชว์ยอดนะครับผมยอดก็ดัดมาข้างหน้าเอี้ยวเอ็นมาข้างหน้านะครับผมก็จะเกิดความสวยงามนะครับเหมือนให้ยอดเข้ามาคำนับเรานะครับครับ
ครับเราติดตามตำแหน่งกิ่งนะครับ ที่เราตัดทดเอาไว้นะ ระยะการตัดทดต่างๆเนี่ยความสั้นยาวของการตัดเนี่ยถ้าเราตัดได้เหมาะสมมันก็จะมี พอเราประกอบกิ่งเข้าไปแล้วนะมันก็จะสวยงามนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการการคัดกิ่งเมนนะระยะความห่างต่างๆเนี่ยซ้ายขวาเวลาเราคัดแล้วผมเรียกว่าน้ำหนักเนี่ยมันต้องใกล้เคียงกันนะ อย่าให้มันทิ้งห่างกันเยอะนะครับอย่าให้ฝั่งหนึ่งแน่นๆอีกฝั่งหนึ่งโปร่งๆนะต้องพยายามให้มันใกล้เคียงกันนะน้ำหนักพยายามนะครับแล้วเวลาเราสร้างจบแล้วเนี่ยมองแล้วมันสบายตานะไม้มันจะดูไม่ขัดไม่แย้งกัน
แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าตัดอย่างนี้ปุ๊บ ไม่ควรที่จะเอาออกแดดนะครับผมต้องเอาไว้ในร่มก่อนนะครับถ้าไม้เขาไม่ได้ตัดรากเราก็สามารถ ผสมปุ๋ย ผสมน้ำนะครับผมราดได้นะครับผมก็จะช่วยให้เขาแตกตาเร็วขึ้นนะครับผมครับ
เอามา เอามาเดี๋ยวหมดเลย
ก็เป็นต้นไทรจีนนะครับผม ครับ เปลี่ยนรูปทรงให้เขาใหม่นะครับผม
นี่นี่ลวดนี่
ครับก็ปิดก็ใกล้จะ
เฝ้ามาเฝ้าแห้ง
เสร็จแล้วนะครับผม เอฟ ซี ว่าบ่ต้องรีบหรอกว่าท่าน
เฝ้าจนเตลิดเลย
ใจเย็นๆว่าท่าน
เฝ้าตามดิเอฟซีหลายยานเอฟซีรอนาน
ก็สวัสดีเอฟซีร้อยสองท่านนะครับผมครับ ครับ ไทรจีนต้นนี้ก็ฐานรากก็สวยนะครับผมครับไม้ ตัดทดลงมาก็เป็นไม้ซูโม่เลยนะครับผมครับ คุณมาร์ทขอบคุณครับคุณอัมพรที่อยู่ชะอวดใช่ไหมครับ ครับผมใช่นะครับพี่อัมพรที่อยู่ชะอวดนะครับผมครับ ครับก็ อีกเดือนกว่าๆก็จะมีงานภาคนะครับผมครับ เป็นงาน ภาคก็เป็นงานของสมาคมนะครับผมครับ
โอ้ยเอาเง่าไปนี่นะเจ้านายเอ้ย
ครับวันที่แปดที่เก้าตุลาคมนะครับ
เดือนกลัว
ตอนนี้กำลังออกโบรชัวร์อยู่นะน่าจะเป็นที่หน้าห้างนะครับต้องดูทีว่าห้างเซ็นทรัลหรือห้างอะไรนะฮะ
ใส่เห็ดหยัง
ผมก็ไม่เคยไปนะครับจะต้องรอทาง อุปนายกภาคแจ้งมาทีนะครับกำลังทำโบรชัวร์ให้อยู่นะ จะได้ประกาศทาง Facebook ประกาศทาง เพจของสมาคมนะครับ แล้วก็จะประกาศทาง Facebook ให้เพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านได้ได้รับทราบนะครับ ท่านเตรียมตัวนะท่านที่มีไม้สวยๆเตรียมตัวส่งเข้าประกวดได้นะครับ
เนาะสีงาม
คุณบอยพานา สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านครับว่าซั่น
ครับวิธีการดัดนะครับ หลังจากที่เราตั้งกิ่งเวลาเขาแตกมาเนี่ยนะเราต้องตัดให้มีความลาดเอียงแบบนี้ตัดเป็นชั้น
ได้หรือบ่ เอาจังซี่เลยบ่
เป็นชั้นนะครับให้เขามีความลาดเอียง
เอายกขึ้นหน่อยหนึงไง
ให้มันสม่ำเสมอนะครับ
ยกขึ้นหน่อยหนึง
แล้วเราจะทำไม้ง่ายนะฮะ พอเราดัดระยะช่องไฟได้เนี่ย ซ้ายขวามันก็จะดูสวยงามนะ
เออ
อันนี้เหรอ
ตัวนี้ขึ้นหน่อยหนึงคือกัน ปลายโหดกดลงกดปลายลง อ่าโอเค ขึ้นอีกอย่างติดงานเลยไม่ได้เข้ามาเที่ยว
พระทรงศักดิ์
พอติดกิ่งก็ดูไม้ดูมีชีวิตขึ้นทันทีนะครับ มีใบติดปลายๆนะฮะ
อุ้ยงามอ่ะ สวย
พระทรงศักดิ์ติดงานเลยไม่ได้เข้ามาเยี่ยมท่านครับผม เพราะว่าอย่างวะ
นมัสการ
นมัสการมานมัสการนะครับ
ที่
คอยบุกกิ่งทำทำ
ครับ ติดกิ่งให้ท่านดูแล้วนะครับ
ครับคอย
หมุนบ่
ไม้ก็จะดูสดชื่นขึ้นนะฮะมีใบ
หมุนได้ ครับ
ประกอบบ้างนะครับ แต่ว่าเราเห็นความลักษณะกิ่งที่แตกในอนาคตก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนการทดสั้นทดยาว ก็อยู่ที่แต่ละตำแหน่งนะครับ
ยายสาวเตรียมหมุน
หมุนจังหวัดเนี่ย
ยายสาวไปหมุนเลย
เดี๋ยวให้ทีมงานหมุนให้ดูนะครับผม <coughs> ด้านหลังนะครับ
สวยๆปะ ไปเอาเออภาพเรา ก่อนทำหลังทำ ของเฮามี
อันนั้น คิว อาร์ code บองบางกอกบอนไซต่อ
ที่สองเนาะ
อันที่สองเนาะ
สอง
เออนี่สองต่อเข้านี่เลย
ไม่ใช่ถอดหัวเอาที่ลงเออ
ให้เขาหมุนก่อน
ครับ
หมุนหัวหน้ากัน
คุณสมบัติยกโป้ให้เลยครับผมขอบคุณมาก
อืม อีกรอบ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผมครับ
เดี๋ยวในล่างรถที่งานกัน อุ้ย สวย ยาว แจกให้รู้มันแตกตอน
สวยสวย
สวยไม่ใช่แต่แก่
เนี่ยคุณพักวัฒน์บ่นี่ ดีครับว่าซั่น คุณบราวจอม บ่าวจอมสวยครับ เอฟ ซี จากนราธิวาสครับว่าซั่นครับ ครับนี่ก็เป็น คิว อาร์ Code บางกอก สองนะครับผม ครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าก็เชิญเลยนะครับผมครับ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับครับ เป็น คิว
ครับกลุ่มไลน์ที่ท่านเห็นขณะนี้ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปได้นะครับ กลุ่มที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยมีสองกลุ่มแรกนี่มันเต็มแล้วนะครับนี่กลุ่มที่สองนะ ถ้าท่านมีโครงสร้างไม้แล้วท่านไม่รู้ว่าส่งไปทางไหนนะครับ ท่านเด็ดใบออกให้หมดนะแล้วเข้าฉากถ่ายมาประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวทางทีมงานเนี่ยจะเขียนรูปทรงให้นะครับ ทางผมเนี่ยจะเขียนช่วยเขียนรูปทรงให้นะครับ ก็สำหรับท่านที่ฝึกหัดทำไม้หรือกำลังสร้างอยู่นะครับ หาแนวทางไม่เจอท่านสามารถส่งรูปต้นไม้นั้นๆเข้ามาในกลุ่มนี้ได้นะครับ
คุณ
ท่านสแกน คิว อาร์ Code จะเข้าโดยอัตโนมัตินะครับ
คุณต๋อง อ๋อพี่ต๋องมีโอกาสต้อง ดัดเพิ่มอีกนิดหน่อยหรือตัดเพิ่มนะครับผม คุณต้นต้น สวยมากครับว่าสัน ตัดบนตัวต่อตัว
ตัดตัด
ครับมีโอกาสต้องตัดเพิ่มอีกนิดหน่อยว่าสัน ครับผม ครับก็ เสร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม
ครับก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ